และในช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะครับไปพูดคุยกับอีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะครับดีกรีลูกรักพระเจ้านะครับที่ไม่ว่าจะเดินทางไปทางไหนนะฮะออร่าก็พุ่งหลายคนจะต้องเหลียวมองนั่นก็คือหนุ่มอินสารินนั่นเองครับผมวันนี้ก็เลยไปขอถามเคล็ดลับกันหน่อยว่าเคล็ดลับความหล่อของเขานั้นต้องทำอย่างไรกันบ้างครับ
เคล็ดลับการดูแลผิวอะครับ
ยังไงบ้างใช่ใช่ค่ะ
ถ้าตอบแบบนี้ก็จะหาว่าโกหกก็จริงๆ
อ่ะยังไง
ดื่มน้ำเยอะครับผมดื่มน้ำเยอะมากอย่างก่อนนอนนะครับอินจะดื่มน้ำ1แกลลอน
เออ โห
แล้วก็ถ้าตื่นมาตอนเช้าถึงภายในมื้อเช้าก็จะพยายามดื่มให้ได้อีก1แกลลอนครับผม
อืมค่ะ
ใช่
เออแล้วมาทีมผิวอื่นๆแบบว่ามีไหมแบบว่าเป็นรับทาอะไรเงี้ย
อืมอ๋อพวกที่ทา
ใช่ใช่
ไม่ค่อยครับ ก็จะมีพวกวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิตามินพื้นฐานมากกว่า แล้วก็พยายามทำให้ผิวหน้าแบบว่าชุ่มชื้นตลอดเวลาอันนี้สำคัญ คือพยายามจะไม่ทำให้หน้าแห้งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ชุ่มชื้นคือมีเคล็ดลับยังไงบ้าง บางคนก็แบบเออ
สกินแคร์ฮะจริงจริงๆก็ใช้ทั่วไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องแพงนะครับ แต่พยายามดูสกินแคร์ที่แบบว่ามีมอยเจอไรเซอร์อย่างเงี้ยแล้วก็ในทุกๆครั้งที่ลง routine ของสกินแคร์ก็จะต้องมี moisture ติดไว้ด้วย